สวัสดีค่ะเพื่อนๆออดี้ Good Idea ค่ะ คลิปนี้นะคะออดี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการในการ packing สินค้านะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยที่ซื้อชั้นวางทีวีของเราไปนะคะได้รับสินค้าไปแล้วเนี่ยหรือว่าระหว่างการขนส่งเนี่ยสินค้าจะเสียหายไหมนะคะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราพามาดูวิธีการในการ packing สินค้ากันนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือ เราแพ็คอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะคะเพราะว่าออเดอร์เราเยอะมากนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเองเนี่ยเรา ประกอบเป็นตัวไปให้แล้ว นี่นะคะเป็นแบบนี้เลยประกอบแบบนี้ไปนะ แกะกล่องออกก็ใช้งานได้เลยนะก็ให้ดูเลยนะคะว่าขั้นตอนในการซีลในการแพ็คเนี่ย แน่นหนาปิดมุมปิดขอบหมดเลยวิธีการที่เราทำงานหรือว่าวิธีการที่เราตั้งใจจะแพ็คสินค้าส่งให้เพื่อนๆเนี่ย คือเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับสินค้าที่ดีและมีคุณภาพจริงๆนะคะหากว่าเปิดกล่องขึ้นมาแล้วมีความชำรุดเสียหายเนี่ย สามารถนะรีบแจ้งเข้ามาทางแอดมินเราได้เลยนะเรายินดี ที่จะเคลมสินค้าตัวใหม่ให้เลยค่ะ หากว่าเพื่อนๆนะคะสนใจที่จะสอบถามเรื่องเฟอร์นิเจอร์ต้องการปรึกษาหรือว่าต้องการซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ทักมาหาออดี้และทีมงานได้เลยค่ะ